สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันนะคะกับรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีเราออกอากาศนะคะผ่านทาง www.onlive.rmutp.ac.th และก็ทาง Facebook ค่ะ RMUTP LIVE รวมถึงนะคะออกอากาศผ่านเสียงตามสายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไปพร้อมกันนี้ด้วยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะแม่ครัวหัววิทย์เนี่ยก็มีเรื่องราวนะคะของอาหารอร่อยในงบที่ไม่เกินราคา100บาท และเมนูแรกนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันในสัปดาห์นี้นี่ก็คือกะหล่ำปลีผัดน้ำปลานั่นเองค่ะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่าที่มาที่ไปของกะหล่ำปลีนะคะแล้วก็ เรื่องราวนะคะลักษณะของกะหล่ำปลีเนี่ยเป็นอย่างไร กะหล่ำปลีนะคะเป็นผักในตระกูลครูซิเฟเรียซึ่งมาจากคำว่า crucifix หมายถึงไม้กางเขนเพราะ รูปร่างนะของกลีบของกะหล่ำปลีเนี่ยจะวางตัวกันเป็นรูปไม้กางเขนหรือกากบาทนั่นเอง เขาก็เลยมีความเชื่อกันค่ะว่ากะหล่ำปลีเนี่ยเป็นพืชอาหารที่สวรรค์ประทานมาให้แก่มวลมนุษยชาติ และก็การที่มี ผักกะหล่ำปลีนี้นะคะมาให้ก็ทำให้เป็นอีกหนึ่งผักค่ะที่มีความสำคัญแล้วก็มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจค่ะ ในส่วนของกะหล่ำปลีนะคะเขาเป็นผักในตระกูลกะหล่ำเช่นเดียวกับคะน้าบรอกโคลีผักกาดขาวเรดิชแล้วก็เทอร์นิป มีลักษณะเป็นหัวกลมๆนะขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่มากนะหรือจะขนาดเล็กก็ได้นะส่วนใหญ่แล้วจะมีสีเขียวสีขาว นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีกะหล่ำปลีสีม่วง ส่วนสายพันธุ์นะที่มีสีสันแปลกตานะอย่างที่เราเห็นสีออกม่วงๆนะคะสีสด แล้วก็จะมี ความ สวยของตัวกะหล่ำนะของใบเนี่ยแตกต่างกันไป โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะกะหล่ำปลีที่เรา นำมาใช้ประกอบอาหารกันเนี่ยจะมีชื่อนะภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า cabbage ส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะก็จะเป็นกะหล่ำปลีที่หมายถึงกะหล่ำปลีสีเขียวแต่สีอื่นๆนะอย่างที่บอกไปก็มีเช่นกันเช่นสีม่วงสีแดงสีขาว เดิมทีนะคุณผู้ฟังกะหล่ำเนี่ยเขามีถิ่นกำเนิดอยู่แถบ ทางเมดิเตอร์เรเนียน และก็ได้แพร่กระจายนะคะมาทั่วๆไปนะตามภูมิภาคต่างๆ กะหล่ำปลีเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น3ชนิดก็คือกะหล่ำปลีธรรมดามีพันธุ์ Golden Acre พันธุ์ Copenhagen Market แล้วก็มีกะหล่ำปลีสีแดงนะคะใบเป็นสีแดงทับทิม จะเจริญได้ดีนะในสภาพภูมิอากาศที่มีอากาศหนาวเย็น แล้วก็มีกะหล่ำปลีใบย่น อันนี้เนี่ยจะขึ้นได้ดีนะคะในที่ที่มีอากาศหนาวเย็นมากๆนะคะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกะหล่ำปลีเราก็คุ้นเคยกันดี ไม่ว่าจะทานเป็นแบบดิบนะคะจะเอามาผัดนะคะหรือจะเอามาต้มเอามานึ่ง ในกะหล่ำปลีเนี่ยเขาจะมีคุณค่าทางอาหาร แล้วก็วิธีการที่เราเอากะหล่ำปลีเนี่ยมาปรุงอาหาร ก็จะมีความหลากหลายแตกต่างกันไป ก็สามารถที่จะช่วยคงคุณค่าของสารอาหารในกะหล่ำปลีไว้ได้มากหรือน้อย ก็แตกต่างกันไปตามแต่ละวิธี หรือจะให้ดีก็ทานเป็นกะหล่ำปลีแบบสดเป็นผักสลัดไปเลย อันนี้ก็ สามารถทานได้นะเราเห็นเป็นเมนูอยู่บ่อยๆนะคะสำหรับการทานเป็นแบบสลัด ในส่วนของการที่จะนำกะหล่ำปลีนะคะไปผ่านความร้อน ก็ไม่ควรจะใช้ความร้อนเนี่ย มากจนเกินไป นะคะเพราะว่าในส่วนของตัววิตามินต่างๆอย่างเช่นของวิตามินซีกะหล่ำปลีก็มีนะคะอาจจะเกิดการสูญเสียไประหว่างการโดนความร้อนเป็นระยะเวลานานๆ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่มีอยู่ในกะหล่ำปลี นั่นก็คือสารพิษนะคะที่เราเรียกกันว่ากรอยโตเจน กรอยโตเจนเนี่ยเป็นตัวขัดขวางการดูดซึมของไอโอดีน ผลที่ตามมาเราก็มักจะเห็นว่าเกิดลักษณะเป็นเหมือนคอหอยพอกนะซึ่ง มักจะเกิดกับผู้ที่ ชอบทานกะหล่ำปลีดิบนะคะแต่ถ้าทานกะหล่ำปลีที่นำไปผ่านความร้อนนะคะสารพิษตัวนี้นะคะกรอยโตเจนเนี่ยก็จะถูกทำลายไปได้ ดังนั้นนะคะถ้าเวลาเราทานกะหล่ำปลีนะคะก็สามารถที่จะทานได้หลากหลายอยู่แล้วแต่ถ้าทานเป็นประจำควรจะนำกะหล่ำปลีเนี่ยไปผ่านการปรุงให้สุกด้วยความร้อนเนี่ยจะดีกว่านะแม้ว่าวิตามินซีหรือ วิตามินบางตัวจะหายไปบ้างก็ตามนะแต่สารพิษที่เราได้รับเนี่ยก็จะไม่ได้มีผลทำให้ร่างกายเราเกิดอาการผิดปกติอย่างเช่นคอหอยพอกได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของผู้ที่ชอบทานกะหล่ำปลีดิบถามว่าทานได้ไหมทานได้นะแต่ไม่ควรทานเป็นประจำและก็ควรทานในปริมาณที่พอเหมาะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้ารับประทานมากเกินไปก็จะมีปัญหานะคะเรื่องเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ทำให้เกิดมีลักษณะเป็นคอหอยพอก และที่สำคัญนะคะเมื่อเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องรีบทำการรักษานะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนของโรคอื่นๆนะคะหรือเกิดอาการที่รุนแรงขึ้นของ โรคนี้ก็เป็นได้ แล้วอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่สำคัญสำหรับผู้ที่ชอบบริโภคกะหล่ำปลี โดยเฉพาะในบ้านเรานะคะก็คือเรื่องของยาฆ่าแมลงเพราะกะหล่ำปลีนะคะติดอันดับผัก1ใน5ผักที่มีสารปนเปื้อนในเรื่องของยาฆ่าแมลงมากที่สุด ดังนั้นค่ะการบริโภคกะหล่ำปลีเข้าไปในปริมาณมากๆอาจทำให้ร่างกายเรานะคะได้รับผลจากการที่ได้รับสาร เป็นสารพิษนะคะสารเคมีที่อยู่ในยาฆ่าแมลงร่างกายจะ อ่อนเพลียนะคะปวดศีรษะมึนงงหายใจลำบากคลื่นไส้อาเจียนมีอาการชักหรือหมดสติได้ดังนั้นค่ะเวลาเราเลือกทานให้เหมาะสมนะวิธีการนำมาทานให้ถูกวิธี ถ้าอยากทานดิบล้างให้สะอาดนะมีการลอกหรือปอกเปลือกออกในแต่ละชั้น ทำการหั่นลดขนาดเพื่อให้สัมผัสน้ำในการล้างให้ได้มากที่สุด แช่น้ำสะอาดเลยค่ะประมาณ10นาทีให้น้ำไหลผ่านแช่น้ำหลายๆครั้งหรือเราจะใช้ในส่วนของตัวสารที่ช่วยลดอย่างเช่นเกลือนะคะน้ำเกลือก็สามารถช่วยได้น้ำปูนใส น้ำด่างทับทิมนะคะน้ำซาวข้าวน้ำส้มสายชูหรือเป็นในส่วนของ โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่ใช้สำหรับล้างผักนะคะเพื่อที่จะเอายาฆ่าแมลงที่ปนเปื้อนมาเนี่ยออกไปให้ได้มากที่สุดก็จะช่วยลดสารพิษ ได้นะคะถึง 25-72% ได้เลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าการทานกะหล่ำปลีนะคะให้ถูกวิธีให้เหมาะสมนะคะก็จะเป็น เรื่องที่ดีและก็มีประโยชน์กับร่างกายด้วยดังนั้นค่ะถ้าเราทานถูกวิธีแล้วสรรพคุณของกะหล่ำปลีนะคะกะหล่ำปลีเนี่ยเขามีกรดทาร์ทาริก ช่วยยับยั้งแล้วก็ขัดขวางไม่ให้น้ำตาลและแป้งเนี่ยกลายเป็นไขมันในร่างกาย ดังนั้นก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการดูแลน้ำหนักและก็ปริมาณคอเลสเตอรอลของร่างกายเราได้ด้วยนอกจากนั้นนะคะตัวกะหล่ำปลีเขาเนี่ยอุดมไปด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัสแคลเซียมพูดถึงก็นึกถึงเรื่องเกี่ยวกับการเสริมสร้างบำรุงกระดูกเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะคะให้ร่างกายเราแข็งแรงมีภูมิต้านทาน และก็ จากที่กะหล่ำปลีมีวิตามินสูงนะคะและยังมีวิตามินซีด้วยนะคะก็มีผลในเรื่องของการช่วยบำรุงผิวพรรณและก็คงความอ่อนเยาว์นะคะในเรื่องของการเป็น anti aging ให้กับผู้ที่บริโภคกะหล่ำปลีด้วยนั่นเองค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะของกะหล่ำปลีที่นำมาฝากกันไม่น่าเชื่อนะคะหนึ่งในวัตถุดิบหลักของอาหารอร่อยในงบไม่เกิน100บาทของเราในวันนี้นั่นก็คือกะหล่ำปลีเนี่ย เป็น ผักนะที่มีประโยชน์เป็นอย่างมากถ้าเรากินอย่างถูกวิธี แล้วก็ถ้าเราจะนำมาปรุงอาหารนะคะหนึ่งเมนูนะที่คิดว่าเป็นหนึ่งในใจของหลายๆคนนั่นก็คือกะหล่ำปลีผัดน้ำปลานั่นเอง หลายๆคนนะคะก็จะมีร้านในดวงใจหรือหลายๆคนทำเองทานที่บ้านในวันนี้ค่ะแม่ครัวหัววิทย์มี สูตรนะคะแล้วก็ เมนูนะคะของการทำกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาดีๆมาฝากกันเดี๋ยวเราติดตามกันในช่วงที่2ของรายการตอนนี้นะคะเราไปพักกันสักครู่ค่ะ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะเปิดครัวหัววิทย์กันและวันนี้นะคะก็มีเมนูสำหรับ เมนูอาหารอร่อย ในงบที่ไม่เกิน100บาทเมนูนั้นก็คือกะหล่ำปลีผัดน้ำปลานั่นเอง ในช่วงแรกนะคะเราทำความเข้าใจกันไปแล้วนะคะกะหล่ำปลีเนี่ยเขามีลักษณะอย่างไรนะคะมี ความเป็นมานะมีสตอรี่เป็นมาอย่างไรนะคะก็พอรู้จักกันไปแล้วคร่าวๆหลายๆคนนะคะก็คงเข้าใจกันดีนะคะเพราะว่าคง ทานกะหล่ำปลีกันเป็นประจำอยู่แล้วเพราะว่ากะหล่ำปลีเนี่ยเป็นพืชผักนะคะที่เรารับประทานในส่วนที่เป็นใบนะคะใบเขาจะห่ออัดกันมาเป็นแน่นๆนะคะเราจะมักเรียกว่าเป็นหัวกะหล่ำนะคะจะกินสดหรือเอามาปรุงอาหารเนี่ยก็จะ ทานกันอย่างอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย โดยในส่วนของตัวกะหล่ำปลีนะคะแม้ว่าเมืองไทยเรานะคะจะเป็นเมืองที่มีพืชผักเยอะนะคะแต่กะหล่ำปลีก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ฮอตฮิตนิยมมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร้านอาหารต่างๆแล้วก็ร้านลาบร้านส้มตำนะคะอันนี้ก็เป็นผักเคียงนะคะที่อยู่คู่กันมากับส้มตำมาอย่างยาวนานนั่นเอง โดยทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณผู้ฟังกะหล่ำปลีเนี่ยเขา เป็นพืชที่ต้องการความเย็นนะคะดังนั้นเนี่ยพื้นที่ที่จะปลูกกะหล่ำปลีนะคะได้ดีก็จะมีทั้งเชียงใหม่ทั้งภาคเหนือหรือจะเป็นทางภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะจึงเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมในการปลูกกะหล่ำปลีจะเห็นว่าหลายๆที่นะคะก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมนะคะของทั้งคนไทยนะคะแล้วก็คนต่างประเทศเนี่ยมาดูนะคะ ไร่สวนกะหล่ำปลีของไทยเรานั่นเองก็ถือได้ว่ากะหล่ำปลีก็เป็นอีกหนึ่งผักเศรษฐกิจนะคะที่เราเนี่ย ได้เป็นผักที่น่าภูมิใจของประเทศไทยเราแล้วก็เป็นผักที่รัฐบาลนะคะเขาใช้ในการแก้ปัญหาการลักลอบปลูกยาเสพติดฝิ่นนะคะสำหรับชาวเขาเผ่าต่างๆเนี่ยให้หันมาปลูกพืชผักนะคะนั่นก็คือกะหล่ำปลีได้เป็นอย่างดีค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อเรามีวัตถุดิบกะหล่ำปลีเนี่ย ดีๆอยู่เยอะนะคะแล้วคนก็นิยมนำมาบริโภค อีกหนึ่งเมนูนะคะที่นิยมนำมาบริโภคนำมาทำกันอยู่เป็นประจำนั่นก็คือกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาซึ่งในวันนี้เนี่ย แม่ครัววิทย์ก็มีมาฝากกัน แค่พูดนี่ก็รู้สึกชวนหิวกันแล้วใช่ไหมคะสำหรับเมนูอาหารกลางวันนะคะหรืออาหารเย็นในวันนี้เนี่ยเป็นกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาจะดีไหมแม่ครัววิทย์ว่าดีแน่นอนค่ะดียังไงนะคะอันดับแรกเรามาดูคุณค่าทางโภชนาการกันก่อน ถ้าในส่วนของคุณค่าทางโภชนาการของกะหล่ำปลีดิบนะคะต่อ 100 กรัม เขาจะให้พลังงานแค่ 25 กิโลแคลอรี่ค่ะ คาร์โบไฮเดรต 5.8 กรัม น้ำตาล 3.2 กรัม ไฟเบอร์หรือเส้นใยอาหารนะคะ 2.5 กรัม ไขมัน 0.1 กรัม โปรตีน 1.28 กรัม วิตามิน B นะคะ มีวิตามิน B1 B2 B3 นะคะ B5 B6 B9 แล้วก็ยังมีวิตามิน C นะคะถึง 36.6 มิลลิกรัม ในส่วนของแร่ธาตุมีแคลเซียม มีธาตุเหล็ก แมกนีเซียม แมงกานีส ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม โซเดียม สังกะสี ฟลูออไรด์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผักนะคะที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะแล้วก็เป็นผักที่สามารถหาซื้อได้ง่าย และก็ซื้อในราคาที่ไม่แพงด้วยค่ะ แม้ว่าในกะหล่ำปลีนะคะจะมีสารพิษนะคะที่เรารู้จักกันว่าคือกอยโตเจนนะคะแต่ก็มีวิธีการที่จะกำจัดสารพิษนั้นไปได้ หรือลดปริมาณสารพิษนั้นไปได้นะคะเมื่อเราทานกะหล่ำปลีเข้าไปเนี่ยสารตัวนี้จะได้ไม่ต้องเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่ก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายเรา นั่นก็คือเรื่องของการใช้ความร้อนนะคะในการปรุงอาหารในการประกอบอาหารกับ กะหล่ำปลีดิบ ให้กลายเป็นกะหล่ำปลีปรุงสุกนั่นเอง ดังนั้นค่ะเมนูที่เหมาะสมมากๆเลยนะสำหรับการบริโภคกะหล่ำปลีได้อย่างรับประโยชน์เต็มๆ ก็เห็นจะเป็นกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาค่ะ ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยนะคะว่าในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง ชื่อก็บอกแล้วค่ะว่ากะหล่ำปลีผัดน้ำปลา ดังนั้นวัตถุดิบ แรกเลยค่ะที่ต้องมีคือ กะหล่ำปลีดิบหรือกะหล่ำปลีสดนั่นเองค่ะ เลือกหัวสวยๆนะคะแน่นๆ ในบางครั้งเนี่ยการที่ผักเนี่ยมีลักษณะที่สวยมากนะคะไม่มีหนอนเจาะไม่มีอะไรเลยเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องเอะใจ เพราะว่าการที่ ปลูกพืชผักตามธรรมชาตินะคะเรื่องของตัวในส่วนของหนอนนะคะ ก็เป็นไปตามธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะเพราะเขาก็ต้องทานอาหารของเขานะแล้วผักผลไม้นะคะดอกไม้เนี่ยก็เป็นอาหารให้เขาเช่นเดียวกัน การที่มีหนอนเจาะหนอนทานผักชนิดนี้ได้แสดงว่าในส่วนของยาฆ่าแมลงนะคะหรือสารตกค้างใดๆเนี่ยมีปริมาณที่ ไม่เป็นผลต่อสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถึงยังสามารถใช้ผักเหล่านี้โดยเฉพาะกะหล่ำปลีเนี่ยเป็นอาหารในการดำรงชีพของเขาได้ อ่ะเราก็เลือกดูนิดนึงนะคะไม่จะต้องสวยนิ่งจนเกินไปนะคะหรือไม่ต้องแบบถึงขั้นมีหนอนเจาะเต็มไปหมดนะคะในกะหล่ำปลีหนึ่งหัวของเราเนี่ยนะคะอันนี้ก็อาจจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ย รู้สึกว่าจะยังไงดีนะคะเพราะว่าการที่มีแมลงนะคะหรือว่าหนอนเนี่ยกัดแทะในผักเนี่ยก็จะทำให้เกิดลักษณะที่ไม่เหมาะต่อการบริโภคนะคะสีเปลี่ยนนะคะรูปร่างลักษณะคุณค่าทางอาหารก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกัน เรามีกะหล่ำปลีดิบแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็ควรจะต้องมีเครื่องปรุงนั่นก็คือน้ำปลา มีแค่2อย่างนี้พอนะคะหรืออยากจะต้องมีน้ำมันเพราะว่าผัดนิดนึงนะคะก็ช่วยเพิ่มให้เกิดความเงางามนะคะแล้วก็เพิ่มในส่วนของปริมาณไขมันที่ดีกับร่างกายถ้ากังวลปริมาณไขมันเราก็เลือกใช้น้ำมันอย่างน้ำมันรำข้าวนะคะหรือน้ำมันถั่วเหลือง นะคะ ก็สามารถที่จะ ช่วยนะคะให้เราได้รับปริมาณไขมันที่เป็นไขมันดีกับร่างกายเราได้นั่นเอง คราวนี้เรามีวัตถุดิบพร้อมแล้วเราก็มาดูวิธีทำนะคะก็เริ่มจากการนำกะหล่ำปลีเนี่ยที่เป็นกะหล่ำปลีดิบที่เป็นกะหล่ำปลีสดเนี่ยนะคะมาแกะเป็นใบๆจากนั้นล้างน้ำให้สะอาดจะล้างด้วยน้ำสะอาดน้ำไหลผ่านนะคะหรือว่าน้ำที่มีการแช่เกลือนะคะแช่ด่างทับทิมนะคะหรือแช่น้ำปูนใสนะคะก็สามารถที่จะทำได้เพื่อให้กะหล่ำปลีเนี่ยเรามั่นใจมากที่สุดว่าสะอาดนะคะแล้วก็ปราศจาก ยาฆ่าแมลงหรือสารตกค้างใดๆนะคะ จากนั้นค่ะเมื่อเราเตรียมผักเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ทำการ ล้างให้สะเด็ดน้ำแล้วก็หั่น นะคะเราอาจจะหั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะบางที่เนี่ยหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะขนาดเท่าๆกันนะจะได้สุกพร้อมกันทีเดียวหรือถ้าสะดวกนะคะก็หั่นไปตามหัวนะหั่นไปเรื่อยเนี่ยก็จะได้มีลักษณะเป็นเหมือนท่อนๆนะคะของกะหล่ำปีใบๆออกมา จากนั้นค่ะ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟอ่อนๆแล้วเราก็เติมน้ำมันลงไปนะเราจะใส่เนื้อสัตว์ไหมถ้าเราใส่เนื้อสัตว์เราจะใช้อะไรดีนะคะถ้าใช้ เนื้อสัตว์เป็นเพิ่มโปรตีนจะใช้หมู3ชั้นก็เติมหมู3ชั้นลงไปคั่วให้น้ำมันออกมาไม่ต้องใส่น้ำมันไปเดี๋ยวน้ำมันของหมูเนี่ยจะช่วยในการผัด ผักกะหล่ำปลีของเรานั่นเอง นอกจากนี้นะถ้าเราอยากเพิ่มรสชาตินะคะกลิ่นให้หอมยิ่งขึ้นใช้กระเทียมนะคะบุบผัดให้เข้ากันลงไปด้วยก็ได้นะคะผัดน้ำมันกับกระเทียมให้ เหลืองเจียวให้หอมนะคะมีสีเหลืองทอง